ไม่มีฮะไม่ยังไม่มีแถลงการณ์แต่ว่า ก็ เท่าที่ทราบนะก็ไม่ว่าการสำรวจ ของหลายสำนักนะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะของสภาอุตสาหกรรมก็มีความเป็นห่วงเรื่องพวกนี้มาเป็นเวลาตั้งแต่เมษายนนะครับที่ มีความกังวลเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมทั้งทางนักลงทุนต่างประเทศนะครับอย่างเช่นทางเจโทรเนี่ยจากการสำรวจนักลงทุนของเขาเนี่ยนะครับเขาก็มีความกังวลในเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองเหมือนกันนะครับนั่นก็คงตรงกับหลายหลายจุดนะฮะนะครับหลายหน่วยงานที่ได้ไปสำรวจนั่นก็สะท้อนถึงว่า นักธุรกิจหรือประชาชนคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คงอยากเห็นความเรียบร้อยมากกว่านะครับ
ค่ะได้มีการประเมินกันไว้คร่าวๆไหมคะว่าถ้าสมมติว่าวันที่เจ็ดนี้การชุมนุมมีผลกระทบต่อการเปิดสภาแล้วก็การพิจารณาเรื่องร่างพรบสองล้านล้านบาทมันจะมีผลโดยรวมกับความเชื่อมั่นการลงทุนมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เศรษฐกิจมันจะชะลอมากน้อยแค่ไหนยังไงอะคะ
วันนี้เราไม่ได้พูดคุยเรื่องของสองล้านล้านโดยตรงนะแต่ว่าเท่าที่คุยกันเนี่ยแทบทุก ทุกคนเห็นด้วยกับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสองล้านล้าน เห็นด้วยกับเรื่องของการที่จะทำเรื่องโครงการเรื่องการบริหารจัดการน้ำ ทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้งนะครับนั้นก็เพียงแต่ว่าอาจจะมีความกังวลมีความสงสัยหรือว่าต้องการความโปร่งใสของการดำเนินงานนะครับแล้วก็การปฏิบัติตามกระบวนขั้นตอนของกฎหมายอย่างเช่นกรณีของ สามแสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยก็อยู่ที่กระบวนการถ้าเท่าเข้าทำกระบวนการตามที่ทางศาลปกครองสูงสุดศาลปกครองกลางเนี่ยได้วินิจฉัยไว้นะฮะตัดสินไว้นะครับ ทุกคนก็คงอยากเห็นการแก้ไขปัญหานี้นะครับเรื่องของน้ำ ทั้งน้ำท่วมนะซึ่งผู้ประกอบการหรือประชาชนที่อยู่ในลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยแล้วก็ในลุ่มลุ่มแม่น้ำอื่นเนี่ยก็คงต้องการโดยยิ่งทางด้านเกษตรเนี่ยคงอยากได้เรื่องของการจัดการเรื่องน้ำแล้งด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็นเมืองเกษตรเนี่ยถ้าไม่มีน้ำเนี่ยก็คงทำเรื่องเกษตรได้ยากนะแล้วก็คงไม่มีประสิทธิภาพนะครับรายได้ต่างๆก็คงจะไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับนั้นก็ เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานสองล้านล้านเนี่ย ก็คงเห็นนะว่าหลายหลายฝ่ายได้ออกมาพูดในเชิงที่เห็นประโยชน์ของสองล้านล้านนี่นะครับเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันในที่ประชุมกกลเนี่ยก็ยังพูดถึงการเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับการที่เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยผันผวนแล้วก็ ถดถอยอย่างนี้นะครับประเทศไทยก็คงจะต้องหาทางออกก็คงจะมีอันหนึ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่ภาคเอกชนได้พูดถึงนะครับอย่างท่านเลขาธิการคุณกลินก็พูดถึงการใช้ค่าเงินบาทเรื่องของทางท่านรองประธานวัลลภเนี่ยก็พูดถึงเรื่องค้าชายแดนอยากให้มีการค้าชายแดนเนี่ยทะลุเข้าไปถึงเมืองใหญ่ๆนะครับของประเทศเพื่อนบ้านที่มีศักยภาพหรือมีกำลังซื้ออยู่นะครับแล้วก็อยากให้เชื่อมโยงในเรื่องของทางคมนาคมขนส่งด้วย